ก็นะอาจารย์ชัดอาจารย์เคจะไปทำพิธีในวันที่ 21 เมษายน 2566 นี้ค่ะนะคะแล้วส่วนใครที่อยากไปเจอเราที่คำชะโนดก็ไปได้นะคะอาจารย์ชัดจะ ลงหน้าทองให้นะคะแล้วก็นะคะปิดทองนะคะปิดแผ่นทองแล้วก็เปิดเจิมมือนะคะเจิมมือเป็นแผ่นเงินนะคะเปิดซับให้นะคะพี่จ๋านะคะ คนสวยคนหล่อพร้อมนะเดินเร็วคือ2และ3มา เดินเร็วคือ2และ3มาเรามาดู12หาง ในใบสูตรที่พี่ๆได้ไปเนี่ยจะเป็นใบสูตรเนี่ยจะมีทั้งหมด22หางและบอกเลขเดินเร็วไปแล้วคือ2และ3ทีเนี้ยพอบอกเลขเดินเร็วไปแล้วแฟนเพจก็จะตัดซื้อเฉพาะเลขที่มี2และ3นะส่วนใหญ่จะเป็นเลขที่อาจารย์เคเด่นของอาจารย์เคเนี่ย24งวดนะคะจะมีผิดตั้งแต่2งวดจนถึง5งวดแล้วแต่ปีนะปีที่แล้วผิดทั้งหมด5งวดค่ะเลขเดินเร็วนะคะเลขเด่นนะคะใครอยากเอาเลขเด่นของอาจารย์เคไปจับคู่นะคะพี่ๆสามารถจับได้นะคะพี่จันนะคะแล้วก็นะคะตรงนี้นะคะ20กว่าหางตัดเหลือ12หาง12หางตัดเหลือ8หางดูง่ายๆค่ะพี่จ๋าตัดเหลือ8หางตัดยังไงนะคะพี่ๆดูจาก12หางคือรวมสีน้ำเงินด้วย ถ้า8หางเลือกคัดเฉพาะตัวสีแดงนะคะ เลือกคัดเฉพาะตัวสีแดง นะคะเดี๋ยว8หางก่อนนะคะแล้วก็จะตัด5หางให้แล้วนะจ๊ะที่รักขานะคะ เลือกตัดเฉพาะตัวสีแดงนะคะก็คือ27 26ระวังกระดกเป็น29นี่นะคะอันนี้ตัดคัดมา8หางแล้วนะคะ34 42 31 38 32และ28นะคะนะวันนี้มงอาจารย์สวยมากกราบขอบพระคุณมากค่ะที่รักค่ะนะคะ <laughs> มงใหม่มงใหม่นะคะมงลงแล้วนะคะ วันมะรืนหวยลงแน่นอนนะคะ
นี่ถ้าอายุไม่เกินอาจารย์ชัดส่งประกวดมิสแกรนด์ไปแล้วเนี่ย
ถ้าอายุไม่เกินหนาให้นะคะ ทีเนี้ยเพจของเราเนี่ยนะคะตอนสถานการณ์โควิดเนี่ยการที่ส่งของแล้วเก็บเงินปลายทางเนี่ยมันทำให้ของตีกลับมาเยอะมากเลยมันจึงเกิดปัญหาในเรื่องของโฆษณาทุกวันวันละร่วมหลายหลายแสนประมาณ 2-4 แสนนะโดยประมาณนะคะแล้วแต่วันนะ แล้วของตีกลับ ตก20เพจเนี่ยตีกลับเพจละประมาณเกือบ20กล่องอย่างเงี้ยที่รัก20กว่าวันเนี่ยอาจารย์เคก็ยุบลงเหมือนกันนะหมายถึงสถานการณ์ของตัวเองอะนะจึงเป็นที่มาอาจารย์เคมูให้แฟนเพจครั้งนี้เป็นครั้งที่6ค่ะ นะวันที่ 21 เมษายน 2566 เป็นวันที่ทำพิธีมงคลได้ดีและดีเยี่ยมนะคะทำที่คำชะโนดนะคะ ใครอยากมูรหัสไหนพิมพ์ได้เลยนะคะพี่จ๋านะคะใครอยากมูรหัสไหนนะคะพิมพ์ได้เลยทุกรหัส นะหลังจากทำพิธีเรียบร้อยแล้วจะมีเครื่องรางส่งกลับแถมกลับไปให้นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแล้วนะจะมีเครื่องรางส่งกลับไปให้นะคะในทุกๆรหัสไม่ว่าจะเป็นรอเรือเลข1รอเรือเลข5และรอเรือเลข9นะคะพี่จ๋านะคะ นะใครอยากฝากดวงทำ F รหัสรอเรือแล้วต้องพิมพ์ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเรานะหลังบ้านด้วยนะคะพี่จ๋านะคะ เราจะได้พิมพ์ข้อมูลใส่ไปในพานแม็กพานต่อพานเลยแล้วก็มีคำอธิษฐานขอพรนะคะนะอาจารย์เคอาจารย์ชัดก็ไปเจอเรื่องราวพิเศษมานะที่ คำชะโนดมาเมื่อครั้งที่แล้วนะคะก็ไปเจอคู่สองสามีภรรยาที่มีนะคะ
ดวงชะตา
ดวงชะตาคล้ายๆกับเราเมื่อวันที่ 19 มีนาปี 2064 อ่ะ เหมือนกันเลยนะครับมีปัญหาติดขัดทางด้านของการเงินก็ดีนะคะในเรื่องของหลายๆอย่างก็ดีและอาจารย์เคอาจารย์ชัดได้คุยตอนพี่เขาขึ้นมาข้างศาล ตอนคุยกันเสร็จแล้วที่ศาลเก่าเนี่ยเขาก็จะไม่เขาจะไม่มีเวลาปิดเนาะที่ศาลเก่าอะเนาะอาจารย์เคก็ยืนคุยกับพี่เขาเนี่ยสองคนสามีภรรยาเขากับเราเนี่ยอีกหนึ่งคู่เนี่ยมีทั้งหมดสี่คนเนี่ยอาจารย์เคคุยยัน 4 ทุ่มไอ้ขอโทษค่ะ 3 ทุ่มครึ่ง เลิกคุยแล้วน่ะพี่เขาลงทางข้างศาล แต่ตอนก่อนลงพี่เขาบอกว่าบ้านเขาอยู่ฝั่งนู้นอาจารย์แค่ก็จอดรถทิ้งไว้เนี่ยนะคะนะ อาจารย์แค่จอดรถทิ้งไว้บางคนบอกจองเป็นครั้งที่3ไหนมีใครทำกับอาจารย์เคมาตั้งแต่ครั้งแรกบ้างคะอันนี้เป็นเสียงเรียกร้องของแฟนเพจนะคะที่ขอให้อาจารย์เคมูให้นะคะนะแล้ว อาจารย์เคก็ไปถึงรถแล้วก็ถอยหลังแล้วก็เปิดไฟเพื่อรอพี่เขาขึ้นมาเพื่อจะลาพี่เขาแต่พี่เขาไม่ได้ขึ้นมา ในไลฟ์สดมีหน้าตาพี่เขาเห็นแวบๆนะคะพี่จ๋านะคะก็ จึงเป็นที่มาของความมหัศจรรย์ว่า น้องบิวแล้วก็ อาจารย์ชวการก็บอกทางนั้นนะมันมีน้ำนะมันต้องลุยน้ำนะแฟนเพจบางคนบางท่านที่อยู่ที่คำชะโนดก็บอกอาจารย์ทางนั้นเวลาลงมันลงยากต้องถอดรองเท้า แต่อาจารย์แค่ไม่เห็นพี่เขาขึ้นมาและอาจารย์แค่เรียนเชิญพี่เขาไว้ในวันที่ 24 เมษายนขอโทษกันในวันที่ 21 เมษายน ว่าอาจารย์เคเนี่ยนะคะ เรียนพี่เขา แต่หนูดูซิว่าหนูจะให้แฟนเพจ ของหนูในราคาพิเศษ ที่แบบหลับหูหลับตาให้ ด้วยความรักด้วยเสน่หาด้วยอะไรก็ตามอย่างนี้เลยอะค่ะอาจารย์อย่างนี้เลยอะค่ะอาจารย์ <laughs> มีไหม
วันตอนนี้ได้ 2,125 แชร์
จ้ะ วิ่ขาดอีกหน่อยเดี๋ยวน่าจะได้ 2,300 แชร์แล้วสบู่ใช้ดีมากใช้เป็นประจำได้จ้ะ
รอสักครู่
ชอช้างเลข3ชอช้างเลข3 แหวนใบมะกอกเมื่อกี้จันแค่ปล่อยแล้วจะที่รักทันไหมที่รักทันไหมถ้าไม่ทันเดี๋ยวจะปล่อยรหัสอื่นให้อีกหน่อยหนึ่ง
แชร์
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ คนสวยขอดูจี้ราคาพิเศษ ไม่น่าจะเคยจัดราคานี้ให้ใคร วันนี้ CF และแถมเลขธูปเลขสูตรเลขทุกอย่างให้แฟนเพจด้วยนะคะ ของงวดหน้านะไม่ใช่ของงวดนี้นะที่รักนะ
18เนี่ยก็เป็นวันที่18ที่เรา ได้ไปทำบุญก่อนวันที่ 19หลายๆที่อย่างเช่น
ใช่
การไปที่วัด วัดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ชื่อวัดอะไรนะคะอาจารย์ วัดป่าคำชน
ใช่จ้ะ
วัดป่าคำชนเนี่ยเราก็ได้เลข ปิงปองที่อาจารย์เคได้หยิบให้
จ้ะ
นะครับก็คือ 659วันที่18นะครับไปทำบุญนะเลขปิงปองได้659และเลขเซียมซีได้116ไหมเดี๋ยว16กับ13ค่ะอาจารย์
จ้ะ 16กับ13ใช่ไหมคะ
จ้ะ
เจมจี
10 16 13
อ๋อ10 16 13ใช่ไหมคะ
จ้ะ
โอ้โห10มีด้วยอาจารย์10อยู่ในสูตร3ตัว รางวัลใหญ่
เหรอ
ใช่จ้ะ โอ้โห
10
มีคนถามว่าปกติกินกาแฟแล้วจะกินขนมปังด้วยกินไปพร้อมกันด้วยได้ไหมคะนี้ยังให้19 บาทอยู่นะคะอาจารย์ชัดเปลี่ยนราคาไม่ทันนะคะไม่ใช่25 บาทนะ19 บาทจ้ะพี่จ๋า
มีคนอยากได้ปู่พอพาน279นะครับ
พ่อปู่ศรีสุโธหลังกระถางธูปรหัสพอพาน279ค่ะรุ่นแรกของเราวาระแรกจะหมดแล้วนะ
ราคา279 บาท
จ้ะรหัสพอพาน279จ้ะที่รักจ้ะ
จะหมดแล้วนะครับรุ่นแรกเนี่ย
พี่ๆพิมพ์ได้เลยนะคะ184 184สุดปังเดี๋ยวพรุ่งนี้เจนเคจะเฉลยธูปแท่งที่2นะพี่จ๋านะคะแล้วก็ใครฟังอยู่น้ำพริกรหัสพอพานเลขอะไรนะ
พอพานเลข3
พอพานเลข3น้ำพริกผัดกากหมูจ้ะ
จะหมดเลยนะพอพานเลข3
อ๋อพอพานเลข3จะหมดแล้วนะคะน้ำพริกผัดกากหมูพี่ที่พี่เรียกร้องอะค่ะอาจารย์เคก็ไปเรียกร้องนะคะคุณแม่สามีให้ช่วยทำให้ เพราะว่าตอนนั้นที่พี่ๆเรียกร้องที่ขาดตลาดไป อุทัยเนี่ยเป็น เขตแถวอาจารย์แค่อยู่เนี่ยฝนมันตกหนักถึงกระทั่งแบบ ลูกเห็บอะค่ะ ฝนตกมาเป็นลูกเห็บอะค่ะเป็นพายุลูกเห็บลงเลยเสาไฟฟ้าหน้าโรงงานหัก2ต้นเสาไฟฟ้าแรงสูงนะคะหน้าโรงงานหัก2ต้น ช่วงนั้นจึง มันเป็นฤดูแบบเหมือนฝนมันเข้าไม่กงร่องกงรอยทีเนี้ย น้ำพริกผัดกากหมูเนี่ยเขาก็ต้องมีการหั่นหมูต้มหมูเจียวหมู
อ่ะ 1 1 8 4สุดปังครับ184สุดปังครับ
184สุดปังค่ะ84 48 48 48นี่ไปตรงกับ
84 84 48ตรงกับเลขที่พ่อพราหมณ์ชวการจุดให้พวกเรา
ไปตรงกับธูปที่คำชะโนดเพราะที่คำชะโนดธูปคือ458หรือเปล่าอาจารย์ใช่ปะ
จ้ะ
458แล้วคันนี้เลข5เขาหลุดออกก็เหลือแต่48 4884ไปตรงกันนะคะไปตรงกันกับเลขธูปที่จุดทำพิธีเมื่อวันที่19ที่ผ่านมาค่ะนะคะ8448นะคะนะ ทันไหมจ๊ะแฟนเพจจ๊ะถ้าทันแล้วนะคะใครอยากได้อาหารการกินเดี๋ยวอาจารย์แค่จะโซโล่ให้อีกนิดนึงนะคะ นะ